ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
คันนี้นะครับคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ลูกค้าบอกว่า ขี่ไปแล้วเนี่ยมันมีเสียงดังฝั่งด้านข้างสายพานนะครับ นั้นเราก็เลยได้ทำการรื้อออกมาดูนะครับ เราก็เลยมาเช็คดูนะว่าที่เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยดีไหม
โอเค
<laughs> เนี่ย เรารื้อชุดฝาครอบสายพานออกมาแล้วนะครับ เราก็ เนี่ย เราก็มาดูนะนี่วางเช็คให้แล้ว พวก พวกนี้นะครับชุดชามใส่เม็ด สึกไม่สึกนะครับแต่ก็ยังพอใช้ได้เม็ดขับผมก็เช็คดูแล้วด้านในนี่นะ ก็ ชุดเม็ดขับนะครับก็ยังใช้ได้ปกตินะ อันนี้เป็นเม็ดแท้ด้วยนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะก็สึก ตามระยะแต่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อ่าอันนี้อะไรอ่ะสายพานก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยังไม่มีรอยร้าวอะไรใช้ได้ปกตินะยังดีอยู่เลย อันนี้ชามตัวหน้าตัวนอกก็ยังใช้ได้อยู่สึกอยู่แต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับ ดูของแท้ ครับทีนี้เราเจอปัญหานี้นะครับ ตัวนี้ ชามชามคลัตช์ตัวนี้นะครับมันสึกเยอะเลยเห็นไหมเป็นร่องลึกลึกเลยนะ เนี่ยลึกก็จะสังเกตนะมันลึกลงไปเยอะนะครับ นะ ตรงนี้แล้วก็ ที่สำคัญตัวนี้เลย ผมก็ได้ถอดออกมาดู นะตัวมูเล่ก็ได้ใช้ได้ปกติ นะ เขาบอกเปลี่ยนมาใหม่บางอย่าง ก็คือที่เห็นก็จะมีตัวนี้เนาะ ที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับกับสายพาน สภาพชุดคลัตช์มันยังดีนะนะผ้าคลัตช์ก็ยังดีก็เหมือนเปลี่ยนมาใหม่แต่นะครับแต่มันคือยี่ห้อของเทียมของธรรมดา ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับทีเนี้ยมันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ เราสังเกตว่าสปริงตัวนี้มันไม่มีเห็นไหม ครับเรามาดูใกล้ๆเราจะเห็นว่า หูที่ยึดสปริงนะครับของผ้าคลัตช์มันขาดออกมา เห็นไหม เนี่ย ฝั่งนี้ยังอยู่ใช่ไหมฝั่งนี้ยังอยู่ฝั่งนี้ยังอยู่นะครับแต่ว่าเริ่มสึกจะขาดแล้วใกล้แล้ว สองฝั่งเนี้ยเนี่ยใกล้แล้วใกล้จะขาดแล้วนะครับ นี่คือข้อเสียที่ผมเคยเจอนะสำหรับ ชุดคลัตช์ที่เป็นของธรรมดานะครับ มีปัญหาแบบนี้นะสำหรับรถคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ นะ ก็ ผมก็แนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าเราจะเปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์ อยากเสียเงินให้มันจบก็ขอให้เลือกยี่ห้อหน่อยนะครับอย่าดูแค่ราคาอย่างเดียวนะนะครับเพื่อเราจะใช้ได้นานได้คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปนะครับ